สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้วันนี้นะครับ ผมพามาดูนะครับ ลูกปลาทองนะฮะ นะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ลูกปลาทองนะฮะเนี่ยครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ นิดเดียวนะครับ มีประมาณสัก เอ่อ ไม่ถึงยี่สิบนะ ไม่ถึงยี่สิบตัว ลองนับดูแล้วไม่ถึงยี่สิบตัว นะครับ นะฮะ อาหารที่ผมให้ก็คือว่าไข่อะไข่แดงครับ ไข่ต้มอะไข่แดงอะ ผมให้ มองมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ ตัวมันเล็กมากนะครับนะฮะ นิดเดียวเนี่ย นี่ นิดเดียว กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นะครับ เดี๋ยวรอระยะเวลา ให้มันตัวตัวใหญ่กว่านี้หน่อยเดี๋ยวผมก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ เนี่ยกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยครับเนี่ย นี่นี่นี่ ตัวเล็กเล็กนะครับ